ก็สวัสดีแฟนการ์ตูนเทวดาหน้าโฉดกันเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต่อกับ part ที่ ห้าสิบสอง นะคะ ตอนที่ ห้าสิบเจ็ด รายงานการสังเกตการณ์ของคาบุรางิ รายงานการสังเกตการณ์ดำเนินชีวิตของคิตาโนะเซจิโร่ การศึกษาจิตใจและพฤติกรรมของปีศาจในสังคมโลก คาบุรางิ คิโยมิ ผู้สังเกตการณ์ ข้อความที่คัดมา วันที่สองที่แอบเข้าไป แอบเข้าไปภายในโรงเรียนม.ปลายเฮคิคุตอนพักกลางวัน เช่นเดียวกับวันที่หนึ่ง พบคิตาโนะเซจิโร่ในห้องสิบเอ็ดปีหนึ่ง ยืนยันเรื่องที่อยู่ในห้องนี้ ไม่มีทีท่าว่าจะออกไปข้างนอกผิดกับวันที่หนึ่ง เฝ้าสังเกตการณ์ตลอดพักเที่ยง แต่ไม่เห็นการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ หลังจากพักเที่ยง ลองสังเกตการณ์ต่อจนถึงคาบที่ห้า เนื่องจากเก้าอี้ของบุคคลเป้าหมายติดอยู่หน้าต่างพอดี จึงสามารถมองเห็นได้ทุกอิริยาบถ แต่ว่าคิตาโนะเซจิโร่เงียบเกินคาด ขนาดทำให้รู้สึกประทับใจราวกับกำลังทุ่มเทให้กับการเรียนอย่างตั้งอกตั้งใจเสียด้วยซ้ำ คาบที่หกปีหนึ่งห้องสิบเอ็ด เรียนวิชาพละ จึงย้ายไปที่สนาม การเฝ้าสังเกตการณ์ยังคงดำเนินต่อ ไงเซจิโร่ อิคุโนะจัง เจอกันวิชาพละเนี่ยหายากนะ ก็คาบนี้ฉันโดดบ่อยนี่นะ แต่ตอนเนี้ยมาเรียนแล้ว ไม่งั้นจะมีผลกับเกรด ใช่ มาเรียนให้เรียบร้อยดีกว่า ถ้าให้ใส่ชุดเดิมได้ฉันก็ไม่โดดหรอก ขี้เกียจเปลี่ยนชุดทุกครั้งถึงได้เกลียดไง แบบนั้นคงเป็นไปไม่ได้มั้ง คิตาโนะเซจิโร่พบกับนักเรียนหญิงคนหนึ่งซึ่งใส่ชุดพละต่างจากคนอื่น อ้างอิงหัวข้อแยก ท่าทางพูดคุยกันหลายเรื่อง แต่ทั้งคู่สีหน้าคงที่จึงยากที่จะเดาว่าพูดคุยอะไรกัน เปรี้ยง เอาล่ะ รับไป ลุย ฉันไม่เป็นไรหรอก ช่างมันเถอะนะ คิตาโนะซังเลือดกำเดาออก หาอะ คิตาโนะคุงเป็นไรไหม ขอโทษนะ คิตาโนะคุง ไม่เป็นไร แค่จมูกฟาดพื้นนิดหน่อยน่ะ ฉันซื่อบื้อเองที่ตั้งรับไม่เป็น โอเคเล่นกันต่อได้ เริ่มจากคิตาโนะซังเตะโทษนะไฟ ขณะเล่นฟุตบอล คิตาโนะเซจิโร่สะดุดขานักเรียนคนอื่น หกล้มหน้ากระแทกพื้นเลือดกำเดาไหล นึกว่านักเรียนที่ขัดขาคนนั้นจะกลายเป็นเหยื่อของปีศาจเสียแล้ว แต่คิตาโนะเซจิโร่แค่พูดคุยกับเขาสองสามคำไม่ทำอะไร และเล่นฟุตบอลกันต่อ ไม่ได้เห็นความเถื่อนเช่นเดิม สรุปการสังเกตการณ์พฤติกรรมภายในโรงเรียนม.ปลายไฮคิคูของคิตาโนะ เซจิโร่ในวันที่สองที่แอบเข้าไป ดูเหมือนอยู่ภายในโรงเรียนคิตาโนะ เซจิโร่จะเรียบร้อยมาก ประพฤติตนด้วยการควบคุมตนเอง เขาสังเกตการณ์สังเกตเห็นความสะดวกสบายทางสังคมของการเป็นนักเรียนแล้วจริงๆ หรือคิดได้ว่าฉลาดคิดฉลาดทำพฤติกรรมการใช้ชีวิตของนักเรียน คิตาโนะคุง เรียวโกะจัง กำลังกลับพอดีใช่ไหม กลับด้วยกันเถอะ อุ๊ย จมูกไปโดนอะไรมา ทำไม หืม อะ นึกแล้วรู้ด้วยเหรอ ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตหรอก วิชาพละคาบที่หกล้มจมูกฟาดพื้นเลือดกำเดาออกน่ะ เป็นไรไหม ไม่หรอกเลือดหยุดสนิทแล้วล่ะ ถูกขัดขานิดนึงเลยหน้าทิ่มเลย เอาล่ะ รู้แล้วว่าในโรงเรียนนี้คุมตัวเองซะจนไม่เป็นธรรมชาติ ถ้างั้นข้างนอกที่ส่งผลต่อการใช้ชีวิตนักเรียนล่ะเป็นไง ท่าทางไม่ใช่คนใจกว้างขนาดเพิกเฉยต่อความโกรธแค้นที่อัดอั้นในโรงเรียนได้นี่นา วันที่สองที่แอบเข้าไป จบการเรียนการสอนทั้งหมดแล้ว สะกดรอยตามบุคคลเป้าหมายตอนกลับจากโรงเรียน น่าสงสัยจริงๆ ที่เจ้าปีศาจนั่นสื่อสารด้วยคำพูดได้เพราะมันรู้ภาษามนุษย์เนี่ย เราเข้าใจแต่ว่า คุยอะไรอยู่กับนักเรียนหญิงที่ออกจะพื้นๆคนนั้นนะ อะไรเนี่ย ขอขยายนะคะ ดูค่อนข้างมีความสุขด้วย คงต้องหาทางเข้าใกล้แอบฟังการสนทนาซะแล้ว ฉวยโอกาสตอนที่นักเรียน ตอนนี้ที่นักเรียนยังไม่แตกกลุ่มดีกว่า ท่าทางจะใกล้เกินไปหน่อยมั้ง แบบนี้อย่างกับเรากลับบ้านด้วยกันกับเขา แต่ถ้าไม่ใกล้ขนาดนี้ก็ไม่ได้ยินหรอก จริงสิ คิตาโนะคุง ผลสอบวันก่อนเป็นไง เอ๋ ของฉันเก็งข้อสอบผิดพลาดหมดเลย คะแนนเลยออกมาแย่เลย อ่าฮะ เริ่มที่เรื่องโรงเรียนรึ สมกับเป็นนักเรียนขนานแท้ คิตาโนะคุง ผลสอบดีเลิศนี่ น่าอิจฉานะ ฉันไม่ถึงขนาดนั้นหรอก ผลสอบดีเลิศได้ไง เป็นแค่ปีศาจแท้ๆ อะ แซดแซดแซด แย่แล้ว อ้าปากกว้าง หันหน้าไปกับเรื่อง หันหน้าไปกับเรื่องเหลือเชื่อซะแล้วเรา บะ แบบนี้มันดูไม่เหมือนบังเอิญมาเดินเรียงแถวด้วยหรอก ไม่ไม่นึกไม่นึกเลยว่ายัยตัวเล็กนั่นจะหลบอยู่ตรงนั้น สงสัยเป็นดาวเทียมสอดแนมรอบตัวปีศาจ เออนี่คิตาโนะคุง คงไม่อยากเรียนศิลปะการต่อสู้ที่บ้านฉันอีกสินะ เอ๊ะ แบบคราวก่อนเหรอ อืม คุยเรื่อง โอ้ คุยเรื่องที่สมกับเป็นปีศาจนิดๆแล้วมั้ง แหม อะไรกันเนี่ย คิดไว้คนละเรื่องกันเลยทีเดียว แหมคราวก่อนเล่นเอาซะแย่เลย นั่นสินะดูเหมือนพ่อของฉันจะทำเรื่องไม่เข้าท่าไปนี่เนาะ เปล่าไม่ใช่อย่างนั้น คนรูปลักษณ์ปีศาจหน้าด้านพูดออกมาได้ เอาความดุร้ายเหี้ยมโหดจากปีศาจแล้วมันจะเหลืออะไรยะ เสแสร้งสิ้นดี ว่าแต่ทำไมจู่ๆก็พูดเรื่องนั้น อ๋อ โองิสึกับคุณขาใหญ่ เขาคิดว่าเป็นลูกศิษย์ที่บ้านสนิทใจไปแล้วบอกว่าจะมาอีกอะ ฉันเองก็รับมือกับสองคนนั้นไม่ไหว เลยคิดว่าถ้าคิตาโนะคุงอยู่ด้วยก็ดีนะ ทำนองเนี้ย เชอะ ถ้าคิตาโนะคุงอยู่ด้วยก็ดีนะอะไรกัน บ้าจัง ใกล้ๆบอกรักเลยแฮะ พึมพำพึมพำ พับผ่าจะให้ถูกหลอกไปถึงไหนยะ นี่ก็เทคนิคจากพลังปีศาจมั้ง น่ากลัวจริงๆ แย่แล้ว หืม ทั้งสองคนมีอะไรหรือ อะ เปล่าๆ นึกว่าเพื่อนคิตาโนะคุง เอ๊ะ ให้เห็นหน้าเราตอนนี้ไม่ได้หรอก แล้วก็หนีไป อยู่ข้างหลัง <coughs> นี่นะนี่เธอ มีธุระอะไรกับคิตาโนะคุง เอ๊ะ <laughs> หลบกันอย่างเงี้ย เคียฮึเอ๊ะ เป็นไรไหมคิตาโนะคุง เขาทำอะไรหรือเปล่า ปะเปล่า ไม่รู้ทำไมติดหนึบอยู่ข้างหลังตลอดเวลาเลยกลัว จนเผลอร้องตะโกนออกมาน่ะ อะไรของเขาก็ไม่รู้นะ ไอ้นั่นไง ไอ้นั่นแน่ๆ สีหน้าที่ได้เห็นในชั่วพริบตานั่น ไอ้นั่นแหละสิ่งที่เราต้องการอย่างยิ่ง มีจริงๆด้วยสิ ไม่ว่าปิดบังแค่ไหน เมื่อถึงขีดจำกัดธาตุแท้ของแต่ละคนจะออกมา นั่นแหละธาตุแท้ที่อยู่ในตัวเขา นั่นแหละความดิบเถื่อนสุดขีดที่เราใฝ่หา เย็นไว้ สงบใจไว้ก่อน เรื่องมันยังไง เรื่องมันยังไม่ได้จบซะหน่อย งั้นไปนะคิตาโนะคุง อืม เจอกันพรุ่งนี้ กลับมาแล้วอะ ปัง รายงานสุดท้ายของวันที่สองที่แอบเข้าไป หลังแกะรอยตามบุคคลเป้าหมายตอนกลับจากโรงเรียน ก็พบที่ตั้งรกรานรกรากของหลักของคิตาโนะ เซจิโร่ ภายนอกไม่แตกต่างจากบ้านทั่วไป แต่คาดเดาว่าภายในจะมีช่องทางที่เชื่อมต่อสู่โลกปีศาจ มีครอบครัวอยู่หรือไม่ไม่แน่ชัด จึงตัดสินใจไม่แอบเข้าไป สำหรับวันนี้นะคะก็จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ